สวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆ ชาว One Piece แล้วก็ Pirate Sea of Storm ทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัว โซโล อ่า โซโลในเวอร์ชัน New World นะครับผม ในเกมนี้จะมีโซโล อ่า สองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ อ่า โซโลตัวแรกจะอยู่ในกลุ่ม อ่า ในกลุ่มหมวกฟางนะครับ ตรงนี้นะ ก็ อ่า เป็นตัวนี้ อันนี้จะเป็นโซโลเวอร์ชั่นปกติก่อน ก่อนที่จะเข้าโลกใหม่นะครับ ก็ตัวนี้ไม่ได้ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ ขอข้ามไปแล้วกัน คงไม่ได้มีรีวิวอะไรนะครับ นี้จริงๆเป็นตัวสีดาวด้วยนะ อ่า จริงๆเป็นตัวสีดาวนะ ก็ข้ามมันไปแล้วกัน คงไม่ได้ใช้กันนะครับ อ่า โซโลที่ผมกำลังจะรีวิวเนี่ยก็เป็นโซโลเวอร์ชัน New World นะครับ ก็จะอยู่ในหมวด Emperor ตรงนี้นะครับ อ่า เท่ใช้ได้ โอเค ไป เรามาดูกัน โซโลเป็นสาย fighter นะครับ สาย damage ล้วนๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill มีอะไรบ้างนะครับ skill หนึ่ง มาถึงมันก็บอกว่า Ultimate Skill of Zoro นะ อันนี้เป็นคำอธิบายเล่นๆของมันนะ Ultimate Skill มาเป็น skill หนึ่งเฉย ได้ไหมเนี่ย โอเค ก็คือทำ damage เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นกายภาพใส่ศัตรูทุกตัวนะ เป็น damage หมู่นะ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะใส่ debuff เลือดไหลให้กับคู่ต่อสู้นะครับ เป็นเวลา สอง turn อ่า เอฟเฟกต์เลือดไหลมีเป็นยังไงบ้างนะครับ เอฟเฟกต์เลือดไหลก็จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย เลือดลด เป็นจำนวน อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของโซโลนะครับ อืม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็พอสมควรไม่ได้เยอะมาก แต่โซโลมันน่าจะ attack พลังโจมตีเยอะอยู่แล้วนะ อืม ผมว่ามันก็น่าจะแรงอยู่ แล้วก็ อ่า ติดเลือดไหลเป็นเวลา สอง turn นะครับ แล้วก็ skill นี้มี cooldown แค่ สอง turn นะ นี่เป็นข้อดีนะครับ เวลา เวลาจะบอก เออ จะบอกเพิ่มว่าเวลาดู skill หนึ่งของแต่ละตัวละครเนี่ย มันจะมี cooldown สอง turn กับ สี่ turn นะ ดังนั้นดูให้ดีด้วยนะครับ ตัวที่ ตัวที่ cooldown สอง turn ก็จะได้เปรียบกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่า cooldown มันเร็ว เอฟเฟกต์ก็ใส่ได้เร็ว skill ออกไวกว่านะครับ อ่า โอเค skill แรกก็ไม่ได้มีอะไรมาก ทำ damage แล้วก็ติดเลือดไหลนะครับ damage ล้วนๆ ต่อมา skill สองนะครับ พลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ crit rate สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห หายากนะเนี่ย ตัวที่ ตัวที่เริ่ม เริ่มต้นมาแล้วได้ buff อ่า ได้ passive crit rate สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนี่หายากนะ อืม ตัวนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ passive ดีมาก skill สามนะครับ ทำ damage หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ใส่ อ่า ใส่ศัตรูที่อยู่แถวหน้าแล้วก็แถวกลางนะครับ อ่า ดังนั้นถ้า ถ้าอยากจะแก้ทางโซโลก็จัด จัดแถวหน้ากับแถวกลางให้มันมีตัวแค่หนึ่งตัวนะครับ <laughs> skill สามของโซโลก็จะโดน ก็จะโดนนิดเดียว <laughs> ก็จะโดนแค่สองตัวนะครับผม โอเค นี่เป็นวิธีแก้ทาง skill สามของเนี่ย ของโซโลนะครับ มีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในการใส่ debuff อ่า ลดเกราะใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ลดเกราะก็คือทำให้ อ่า พลังป้องกันของฝั่งตรงข้ามลดลงนะ แต่ เออ แต่อันนี้มันไม่ได้บอกว่าลดลงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่พอดี skill นี้มันไม่ได้อธิบายมาให้นะ ไม่เป็นไร อ่า ก็คือใส่ ใส่ลดเกราะใส่ฝั่งตรงข้าม สอง turn นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ อ่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอเค ถ้ารวมกันจะเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป้าหมายมี debuff เลือดไหลอยู่นะครับ อ่า มันก็ combo กับ skill หนึ่งอะแหละนะครับ skill หนึ่งติดเลือดไหลมาให้ skill สามก็จะมีโอกาสใส่ อ่า ลดเกราะมากขึ้นนะครับ อืม มี cooldown สี่ turn นะครับ ก็เป็น damage หมู่หมดเลยนะครับ ทั้ง skill หนึ่งแล้วก็สามนะ อืม เน้น เน้น debuff อ่า เลือดไหลลดเกราะนะครับ อ่า ส่วน skill ที่สี่ อืม เมื่อมี เมื่อมีใครตายนะครับ เมื่อมีใครตาย ก็จะได้รับ หนึ่ง stack หนึ่ง stack ของอะไรเนี่ย ดาบดำ อ่า หนึ่ง stack ดาบดำ สามารถ stack ได้มากที่สุด สิบ stack นะครับ ก็เอฟเฟกต์ก็จะอยู่ไปจนถึงจบการ จบการต่อสู้เลย แล้วก็ลบออกไม่ได้นะครับ เป็นเหมือนเป็น buff ติดตัวนะครับ ถ้ามีใครตายนะครับ โดยเอฟเฟกต์ตัวดาบดำเนี่ย ก็จะทำให้แต่ละ skill ของโซโลเนี่ยนะครับ เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack นะครับ ดังนั้นถ้าได้รับ stack ทั้งหมด สิบ stack ก็จะแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แรงขึ้น สอง เท่าเลยนะ อืม ก็ออกแนวแบบ ต้อง ต้องให้มีตัวในทีมเราหรือไม่ฝั่งตรงข้ามตายเนี่ย มันถึงจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่า เรามาดูที่ดาวม่วงกันนะครับ เรามาดูที่ดาวม่วงกัน อ่ะ skill ที่หนึ่ง ก็ damage แรงขึ้น แล้วก็มีโอกาสติดเลือดไหลมากขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนความแรงของเลือดไหลก็ยังเท่าเดิมนะ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของโซโลนะครับ ต่อมา skill ที่สองนะครับ พลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ crit rate เพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ก็ถือ ถือว่าได้ crit rate เริ่มต้นมาเยอะเลยแหละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ skill สามนะครับ ทำ damage ยี่ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือแรงขึ้นมานิดหน่อยนะ แล้วก็ อ่า ทำ damage ใส่แถวหน้ากับแถวกลาง อันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีโอกาส ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในการติดลดเกราะ แล้วก็ อ่า โอกาสเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการใส่ลดเกราะใส่ฝั่งตรงข้าม ถ้าฝั่งตรงข้ามติดเลือดไหลอยู่นะครับ อืม จริงก็ ก็ถือว่าโอกาสก็ยังไม่ได้เยอะเนาะ ถ้าไม่ติดเลือดไหลเนี่ยโอกาสติดแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะ ถือว่าน้อยอยู่นะ อืม ยังหวังผลอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ต่อมา skill สี่นะครับ ถ้ามีตัวละครตายก็จะใส่ ก็จะได้รับ หนึ่ง stack ของดาบดำนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ อ่า stack ได้สิบ stack ได้มากสุด สิบ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า เอฟเฟกต์เนี่ยจะได้มากขึ้นเป็น สอง เท่าเลยก็คือ หนึ่ง stack จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่า ตอนแรกมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อันนี้เป็น ยี่สิบ ละ ถือว่าแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้าได้รับ สิบ stack ก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่กะ กะแบบ กะแบบหวด หวด skill หมู่ทีเดียวนี่ตายหมดเลยป่ะเนี่ย แรงอยู่นะ อ่า แต่ต้องมีการเสียสละกันหน่อยนะ ไม่ทีมเราก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ <laughs> เพื่อให้โซโลแข็งแกร่งขึ้น <laughs> ต่อมา skill เอ้ย โทษที ต่อมาเป็นดาวส้มนะครับ skill หนึ่ง skill หนึ่งก็แรงขึ้น แล้วก็ damage อ่ะ โทษครับ โอกาสติดเลือดไหลมากขึ้น เป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย ก็โอกาสติดเยอะละนะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะครับ อ๋อ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือทำให้ อ่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด debuff ทำให้ อ่า โอกาส เขาเรียกว่าอะไรอะ Control Accuracy ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้พวก debuff debuff ที่ฝั่งตรงข้ามมีอ่ะ โทษที หมายถึงว่า skill debuff ของฝั่งตรงข้ามอะครับ โอกาสติดใส่เราเนี่ยจะน้อยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่า ทำให้ ทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะใส่ debuff เราได้ยากขึ้นนะครับ อันนี้เป็น เป็นเอฟเฟกต์ที่แถมมาเพิ่มนะครับสำหรับดาวส้มนะ สำ- สำหรับ อ่า skill level สามนะครับ อ่า ส่วนความแรงของ อ่า เลือดไหลยังเหมือนเดิมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของโซโลนะครับ ส่วน skill สอง โห skill สองนี่ crit rate เพิ่มมาเป็น ยี่สิบ เลยนะ ถือว่าค่อนข้างแจ่มอยู่ crit rate เริ่มต้นให้มา ยี่สิบ ละ สบาย ต่อมา skill สามนะครับ ก็ทำ damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ยังตีแถวหน้ากับแถวกลางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีโอกาส ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในการใส่ลดเกราะฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสเพิ่มอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็นเท่าไหร่นะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มีโอกาส หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดลดเกราะใส่ฝั่งตรงข้าม ถ้า ถ้าฝั่งตรงข้ามติดเลือดไหลนะครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอ่ะ ก็ยังไม่ได้แบบ ห้าสิบห้าสิบ นี่ ยังไม่ได้ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ ก็ยังเกิน ห้าสิบ มาหน่อย ก็ถือว่าหวังผลได้บ้างนะครับ ต่อมา skill สี่นะครับ ก็เมื่อมีตัวละครตายก็จะได้รับ stack ดาบดำเหมือนเดิม stack ได้มากสุด สิบ stack นะครับ แล้วก็จะได้รับ อ่า skill จะทำ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง stack โอ้โห โหดร้ายมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง stack นะ เก็บแค่ สาม stack ก็แรงขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ อืม นี่ถ้าเก็บได้มากสุด สิบ stack คือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่า ผมว่าถ้าเก็บครบนี่คือ skill หมู่ทีนี่น่าจะตายหมดทั้งทีมเลยนะฮะ <laughs> น่าจะแรงมาก <laughs> เดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับ อ่า เดี๋ยวลองไปเล่นดู Impel Down เหมือนเดิมนะครับ Impel Down โอ้ ผมเอา ผมเอาตัวไอ้นี่ออกก่อนได้ไหมเนี่ย ผมไม่ชอบมันเลยว่ะ <laughs> ผมเอาไปปั้นตัวอื่นก่อนได้ไหม ผมไม่ชอบเล่นตัวนี้เลยนะครับ <coughs> เอาตัวอะไรดีอ่ะ ผมขอไปเล่นตัวอื่นก่อนนะ ผมไม่อยากเล่นไอตัวเซนโทมารุเลยว่ะ <laughs> เอาออกก่อน นี่ไง โอเค ขอไปอัพตัวอื่นก่อนนะทุกคน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ตัวอะไรดีนะ <coughs> บาร์กี้เหรอ บาร์กี้ เดรก เดรกก็น่าสนใจนะครับ ผมเล่น ผมเล่นเดรกดีกว่า <coughs> เดรกยังไม่ได้ปั้น โอเค ผมขออัพ ขออัปเดตแป๊บนึงเดรกนี่ก็เป็นตัวที่นิยมเยอะนะครับ สำหรับ สาย พี วี พี เนี่ย พวก อ่า พวก top top พวก top top เซิร์ฟเนี่ยเขาจะเล่นกันค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าเด็กเนี่ยมี skill ที่ ห้ามชุบ ลด heal นะ มัน คือมันเหมาะกับ พี วี พี มากนะครับ โอเค โอเค ไปลุย Impel Down กันดีกว่า ขอใส่เป็น Drake แทนแล้วกันนะครับ ไป <coughs> ติด Provoke หนึ่งตัว เดี๋ยวมาดูโซโลกันนะครับ skill หนึ่ง ตูม ติดเลือดไหลสามตัวนะครับ เมื่อกี้สามตัวหน้าเลย <coughs> ก็คือติดหมดเลยนี่หว่า โอ้ แหม โอกาสเยอะขึ้นมาซะงั้น skill สาม เอ๊ะ skill สามดูไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย <laughs> มัน เอฟเฟกต์มันไม่เท่เลยอ่ะ <coughs> อ่า เมื่อกี้คือฝั่งตรงข้ามตายไปสองตัวเนาะ สามตัวแล้ว โอเค เราได้มาสาม stack แล้วนะครับ ดู ดูที่ดิ อ่า ดูที่ buff ของโซโลนะ อ่า นี่นะครับ เห็นไหม ได้ ได้คูณสามแล้วนะครับ คูณสี่ เออ เดี๋ยวนะ อยาก อยากดูว่าถ้า ถ้าโซโล เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าทีมเราตายเนี่ย มันจะได้ มันจะได้ stack ไหม เอาไงดี เดี๋ยวนะ ผมต้องเปลี่ยนคอโคไดมาอยู่หลังเนาะ ให้ ต้องให้ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน <coughs> ดูว่าตอน ถ้า อาร์ โอ คี มันตายเนี่ย โซโลเราจะได้ stack ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อยากรู้เหมือนกันนะครับ ผมจำได้ว่าตอนที่ผม test เลลี่ไปอะ เลลี่มันได้ stack ด้วย ตอนที่ถ้ามี ถ้ามีทีมเดียวกันตายนะครับ ช่วย ช่วย ช่วยฆ่า อาร์ โอ คี ที ฝั่งตรงข้าม ดูว่าโซโลจะได้ stack ไหม จัดการพลเอกเลย จัดการพลเอก อาร์ โอ คี เลย โห มันไปตีจากคอโคได เฮ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว โอ้ แต่เสียอย่างคือ skill สามโซโลนี่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะ <laughs> มัน มันดูกากกว่า skill หนึ่งอีกอะ โอ้ย ใครก็ได้ช่วยฆ่า อาร์ โอ คี ที ตายไหม ตายไหม จะตายแล้ว ตีเร็ว ตีเร็ว ตายแล้ว เขาได้ buff ด้วย โอเค ได้ stack ด้วยนะครับ อ่า โอเค แปลว่ามัน มันนับทีมเดียวกันด้วยนะครับ ดู skill หนึ่งดิ โคตรเท่เลย เป็นลมหมุนขึ้นไปนะครับ skill สามไม่มีอะไรเลย skill สามดูง่อยมากครับทุกคน <laughs> อืม อ้อ แล้วก็ อ่า skill ที่สามารถเก็บ stack ได้ของโซโลเนี่ย อ่า ถ้าตัวที่ถูกชุบ ถ้า ถ้าตัวที่ตายแล้วชุบขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็นับ stack ได้ใหม่นะ ถ้าเราฆ่าได้ใหม่นะครับ อ่า เมื่อกี้ผมลองดูแล้ว เพราะว่าเมื่อ เมื่อกี้ อ่า เมื่อกี้ ไอตัว ตัวอะไรนะ สโมเกอร์ฝั่งตรงข้ามตายใช่ไหม แล้วก็ซูรุ ซูรุของฝั่งตรงข้ามมันก็ชุบสโมเกอร์ขึ้นมา แล้วเราก็ไปตีสโมเกอร์ตายอีกรอบหนึ่ง เราก็ได้ stack เพิ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้น stack เนี้ยมันนับตัวที่ชุบแล้วตายได้ด้วยนะครับ แล้วก็นับทีมเดียวกันได้นะครับ ดังนั้นการเก็บ สิบ stack ก็อาจจะไม่ได้ยากมากนะครับ อืม โอเค สรุปก็คือโซโลเนี่ยเป็นตัว damage นะครับ แล้วก็มี debuff แถมให้นิดหน่อยก็จะมีเลือดไหลเนาะ แล้วก็ติดลดเกราะนะครับ ส่วนข้อเสียของมันก็คือ กว่า skill มันจะแรงเนี่ย คือมันต้องรอให้แบบมี มีตัวละครตายก่อนนะครับ มันถึงจะแรงนะ อืม ส่วนเอฟเฟกต์ skill สามก็ง่อยมากนะ ดูแบบเป็นท่าฟันธรรมดา skill หนึ่งยังดูดีกว่าเลยนะครับ เป็นลมหมุนขึ้นไปนะ เท่กว่าเยอะ <laughs> โอเค ครับ ก็สำหรับผมแล้วก็ ก็ผมไม่ได้ประทับใจอะไรเท่าไหร่นะ สำหรับ skill นะครับ อืม ก็ ถ้าปั้นดีๆมันก็โหดแหละ คือมัน มันต้องเล่นกับทีมที่แบบ เหมือนเลลี่เลยอะครับ คือต้องเล่นกับทีมที่ชุบตายชุบตายได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ เอ่อ มีตัวที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามตายอย่างเร็วๆเงี้ย มันจะได้ได้ buff เร็วๆนะครับ อืม หรือไม่ก็ต้องเป็นทีมที่แบบเสียสละทีมเดียวกันเอง เพื่อให้ได้รับ buff อะไรอย่างงี้ เราก็ชุบขึ้นมาใหม่ เป็น เป็นทีมที่แบบตายชุบตายชุบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม ซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นทีมอย่างงี้เท่าไหร่นะ อืม โอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับตัว Solo New World นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Solo New World นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะครับ อย่าลืมกด กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะพยายามออกคลิปให้ดูกันทุกวันนะครับ ก็วันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ